เจนนี่เผยภาพล่าสุดน้องโนล่าโตเป็นสาวเร็วมาก ฉายแววสวยตั้งแต่เด็กเลย น่ารักสดใสเติบโตสมวัยจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวน้อยโนล่าวัย1 ขวบ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่เจนนี่ และคุณพ่อมิกกี้อัมภาคณป้อมเพชร ยิ่งช่วงนี้อยู่ในวัยกำลังพัฒนา เริ่มเดินเริ่มพูดกินเก่งเมาเก่งมาก ซึ่งคุณแม่เจนนี่และคุณพ่อมิกกี้ก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดคุณแม่เจนนี่ก็ได้เผยภาพน่ารักน่ารักของลูกสาว มาพร้อมความสดใสน่ารักน่าเอ็นดู กับยิ้มหวานๆทักทายให้กำลังใจแฟนๆ พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า หนูมาส่งรอยยิ้มให้ทุกคนนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านานๆคุณแม่เจนนี่จะอวดภาพลูกสาวทำให้หลายคนอดทึ่งไม่ได้ เพราะดูน้องโนล่าโตเร็วมาก แถมยังฉายแววสวยได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ ช็อตยิ้มหวานนี้ทำแฟนๆใจละลายไปตามๆกันเลยค่ะ